ท้าวแชร์ทำแบบนี้รอดจากสรรพากรจริงไหมจ๊ะ ถ้าวันนี้คุณเองเป็นคนหนึ่งที่เป็นท้าวแชร์ และมีการรับรายได้มีเงินที่หมุนเวียนเข้าบัญชีธนาคารของคุณเยอะมาก และเงินนั้นก็ถึงเกณฑ์ที่แบงก์ non-bank e-wallet ทั้งหลาย จะต้องนำส่งข้อมูลนะคะให้กับทางกรมสรรพากร เพราะทั้งปีในการรับรายได้ของคุณ มันเกิน 400 ครั้งและเกิน 2 ล้านบาทขึ้นไป หรือบางครั้งเกิน 3,000 ครั้ง แต่ไม่ดูจำนวนเงินก็ถูกนำส่งด้วยเช่นกัน ซึ่งส่วนใหญ่อะค่ะของคนที่เป็นท้าวแชร์ ยอดเงินหมุนเวียนนะคะในกิจการของคุณนะคะ มันจะมากเป็นหลักหลาย 10 ล้าน แต่สิ่งที่ได้รับคำแนะนำมา ให้ยื่นภาษีกับสรรพากรเพียงแค่ 100,000 บาทเท่านั้นในรายรับที่เกิดขึ้น แต่คุณต้องไม่ลืมนะคะว่าวันนี้สมมตินะ น้องบีมีเงินนะคะเข้าบัญชีธนาคารมากถึง 30 ล้าน และจำนวนครั้งที่เข้าอะค่ะ 750 ครั้ง ที่เข้าธนาคารสีเขียวพอถึงเวลาธนาคารสีเขียวก็ต้องส่งยอดเงินนะคะ 30 ล้าน และจำนวนครั้ง 750 ครั้ง ให้กับทางกรมสรรพากรรับรู้รับทราบ สมมุติเป็นยอดรายรับของปี 64 และข้อมูลตรงนี้ค่ะ 30 ล้านตรงนี้ของ B เนี่ยค่ะจะถูกเก็บไว้ยันปี 2574 เก็บไว้ 10 ปี แต่ B ก็มายื่นแบบแสดงรายการนะคะ ว่าตัวเองมีรายได้อยู่แค่ 100,000 บาท แล้วใครจะมาการันตีว่าเงิน 100,000 บาทที่คุณยื่นตอนปี 74 เนี่ยจะไม่ถูกสรรพากรมาตรวจสอบภาษีย้อนหลัง เพราะรายได้ของคุณที่เข้าไปอยู่ในระบบของทางกรมสรรพากรมากถึง 30 ล้าน และนี่ก็อาจจะสร้างปัญหาให้กับเพื่อนๆเราได้ คือสิ่งที่พี่นวลเอามาพูดนะคะก็จากปัญหาของเพื่อนๆท้าวแชร์ ที่ได้มาเรียนเป็น VIP Group Coaching มา Private Consult ก็จะมาเล่าอะค่ะ ว่ามันมีคำแนะนำต่างๆ แบบนี้ พี่นวลเองก็แค่อยากจะเป็นกำลังใจให้กับเพื่อนๆว่า ถ้าวันนี้เราคือคนหนึ่งอะที่เป็นท้าวแชร์ พี่นวลเข้าใจนะ มันคือเงินหมุน บางคนอะเข้ามาเป็น 30 ล้าน แต่อย่าถามบรรทัดสุดท้ายว่าเหลือเท่าไหร่ แต่สิ่งที่เกิดขึ้นคือสรรพากรเองอะค่ะก็ไม่ได้มองว่าบรรทัดสุดท้ายเหลือเท่าไหร่ด้วยนะ มันคือสิ่งที่เป็นปัญหากับเราได้ หรือบางครั้งเหมือนกันนะลูกศิษย์พี่นวลนะก่อนที่จะมาหาพี่นวลเขาเดินเข้าไปปรึกษาสรรพากร แล้วเขาเจอเจ้าหน้าที่บอกว่า ไม่เห็นท้าวแชร์ต้องมาเสียภาษีเลยอะแต่ถ้าเกิดวันนั้นอะที่ข้อมูลในการรับรายได้ถูกนำเอามาตรวจสอบภาษีย้อนหลังอะคุณจะสามารถอ้างคำนี้ได้ไหม ว่าไม่เห็นต้องเสียภาษีเลยท้าวแชร์ หรือรอก่อนให้เจ้าหน้าที่มาเรียก แล้วค่อยมาเสียภาษี เพราะถ้าถึงเวลานั้นนะคะ ดอกเบี้ยทางภาษีมันจะเป็นเท่าไหร่ ถ้าวันนี้เพื่อนๆอยากแก้ปัญหาเรื่องของการรับรายได้นะคะ ของท้าวแชร์นะคะ ก็สามารถมาเจอตัวพี่นวลได้นะคะ ไม่ว่าจะมาเป็น VIP Group Coaching หรือมา Private Consult ก็สามารถทักเพื่อขอราคาพิเศษกับทีมงานได้ค่ะจำไว้อย่าเพิ่งเสียภาษีถ้ายังไม่ได้คุยกับอาจารย์นวลเพราะมีวิธีประหยัดภาษีที่คุณคาดไม่ถึงอีกเยอะค่ะ